กราบสวัสดีชมผู้ทุกคนผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Slam Dunk กันอีกเช่นเคยนะครับ เราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า อิเคกามินะผมหรือว่ารุ่นพี่เอ่อเดินปูนะผมเดินท่าปูนะครับ
俺たちは絶対負けない。
เดี๋ยวไปดูในเกมแล้วว่าเขาจะเดินท่าปูไงก็ไปรับชมกันเลยครับผม
俺たちは絶対負けない。
Let's go เอาละสนามลูกอรุณอันนี้ก็คือผมได้สนามเป็นของตัวเองนะทุกคนคือได้ตั้งนานแล้วแหละ <laughs> เออ ได้ตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะ ไม่น่าจะเห็นปะ เออเอ้ยโอ้โหไม่ลงอยู่แล้วครับ rebound โอ้โห rebound แพ้เซนโดบ้าหรือเปล่าเนี่ย rebound เออนั่นสิ
この一本じっくり。
สวยไหม ส่งให้ฟุกุดะเอาฟุกุดะขึ้น dunk แต่ว่าโดนสกัดดาวรุ่งไว้ก่อนและ
この一本じっくり。
dunk จังหวะนี้ยังไม่เป็นผลส่งให้นี่และโอ้โห layup สามัญชนเข้าไปเลยครับผม
ガンガン入れてやる。
สวยงามครับ จุนของเรา บอกเลยขอแค่มึงยึกหนึ่งทีคือกูตบแน่ ตบมึงแน่โอ้โหขอบคุณเพื่อนโอ้โหสวยจัด ตบเกรียน
参ったな。
ตบจนหัวเกรียนอะบอกแล้วบอกเลย นี่ไงลงไปแล้วกันอ้าไม่ลง สวยครับ โอ้โหจังหวะสองดิรออะไรอะ อ่าเรียบร้อยเอาไปก่อนสองแต้ม หลอกล้อแบบนี้สุดยอดครับ นี่ไง ไม่ลงไม่ลง
絶対勝つ。しつこい。
โอ้โหไม่ลงอยู่แล้วโอ้ลงเฉย คือชูได้ลูกแล้วไงต้องลงแล้วแหละ <laughs> ให้เขาลงหน่อยเถอะ เออ ไปก่อนโอ้โห เกินไปไหมเอาไปก่อน <laughs> ทุกคนแบบรอเลยรอวงนอกเลยอะ เซนโดโอ้โหได้อยู่ rebound rebound สวยครับพี่รออยู่น้องลงมา เรียบร้อย โอ้โห กูโดนแน่เลย สวยขอบคุณครับที่กลับมา
参ったな。
<laughs>
もっと
เดี๋ยวเพื่อนแม่งยืนนิ่งไปเลย
もっと褒めてくれ。
เฮ้ยแต่ทีมเราดีจริง ยอมรับ ดีจัด ซากุแบบงอนแล้วอ่ะ
見てやがれ。
ไปเลยดังเลยเพื่อน
よしよし、いいぞ。
ซากุมันงอนแล้วอ่ะมันบอกว่าเฮ้ยมึงกลับมาทำเหี้ยอะไรวะหลอนเหรอ <laughs> ซากุไม่เล่นแล้วครับ เจอแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับเนี่ย สวย นี่ไง พี่ rebound เองน้อง เราเป็นตัว rebound สองตัว คนมันเทพอะทำอะไรก็ได้ครับ โอ้โห ชุดแบบนี้ ฝั่งตรงข้ามเครือง กดแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่ <laughs> จบแล้วแค่ซากุถอดใจก็จบแล้วครับ แค่ตัวละครเซนเตอร์หรืออะไรสักอย่างอะถอดใจอะก็คือจบแล้ว
この一本じっくり。
ทีมฝั่งตรงข้ามคือจบเลย เซนเตอร์นี่คือสำคัญที่สุดในเกมนี้แล้วครับ
絶対勝つ。俺は
屈辱。
俺の仕事をする。天才。
เป็นซ้ายเลยเหรอวะ เสียดายของอะ เป็นซ้าย ขอยึกหนึ่งทีได้ไหม สักยึก สักยึก โอ้โห ไม่มีใครยึกเลยอะทุกคน จริงนะ ไม่งั้นนี่คือโดนตบ ตบมือรัวๆอะบอกเลย
勝負してやるよ。
มาแล้วครับ โอ้โห ไปเลย โอ้โห ไม่เล่นจังหวะสองเลยเหรอ
この一本じっくり。
โอ้โห สวย สวยจัด จุน ดังท่าดีครับ โอ้โหเรียบร้อย
容赦するなよ。
ทีมเราแบบตบดีจัด โคตรสวย โคตรสวย โคตรเท่ มาเลยครับ โอ้โห
どうだ、見たか。
ยับเยี่ยวพยามังกร เรียบร้อยดิ เป็นฝั่งตรงข้ามใครๆก็หลอนนะทุกคน เจอแบบนี้ไม่ไหวนะ อืมโอ้ย
容赦するなよ。
ขอโทษที่ไม่ได้ทำให้เท่ว่ะเพื่อน อือหือ พลาดเลยวะ สวย แต่ไม่ลง โอ้ย
勝負はこうでなくちゃいかん。
อือหือ ตบไม่ถึงไกลไป ต้องไปอยู่ใต้แป้นนี้นิดนึงนะ จังหวะสองนี่คือได้เลย ต่อเพื่อน
そう。
これはいける、
โอ้โห
勝てるぞ。
ตบธรรมดาครับ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามมีเครื่อง บอกเลย
もっと、
เดี๋ยวมึงเจอกู steal อีกรอบนึงกูว่ามึงเครื่องหนักกว่านี้อีก
もっと褒めてくれ。俺は。
โอ้โห ไม่ถึงไอ้เหี้ยมึงวิ่งหนีกูไอ้สัตว์เอ้ย กูนี่แหละเครื่องไม่ใช่มันหรอก มาแล้วครับผม สนามเขต โอ้โห คือผมไม่เคยลองที่จะว่าเอาอิเคกามิมาเป็นเซนเตอร์เลย เพื่อนแม่งกดเซนเตอร์มาตลอดเลยนะครับ
この一本じっくり。
ไม่เป็นไร สกรีนให้วะ เอ้า แล้วกลับมาทำไมวะ งงกับเพื่อนนะ บางทีก็แบบหลอนอะมึงหลอนอะไรอะ
優勝。
เออ สวย เออ เออ แค่เนี้ย
打った瞬間に
เนี่ยชูตั้งแต่เมื่อกี้คือได้สามแต้มไปนานแล้วนะเออ
もう入るのを確信してた。
เพื่อนแม่งแบบหลอนอะหลอนจัด โอ้โห แล้วคือแบบ มันไม่โดนได้ไงวะ คือแบบเมื่อกี้ผมเห็นปะ คือมันสวยแล้วนะเว้ย แต่มันไม่โดนอะ สงสัยต้องแค่เดินพอวะ
パスくれ。
เรียบร้อย โดนซากุไปดิ
この一本じっくり。
ナイスパス。
เฮ้ย เออ ได้อยู่ แต่ว่าไม่ลง สวยครับ เอาไปดิ
絶対勝つ。
ขอเก็บสแต็กหน่อย อืม สวยตัด ตัดบอลดี รอจังหวะสองเลยเพื่อน ไม่ต้องกลัว จังหวะหนึ่งเดี๋ยวกูจัดการเอง บอกไปก็นั้น <laughs> เขาไม่รู้เรื่องนะครับ สวย ต้องลงแล้ว เอาไม่ลงเฉย
リバウンド桜木。
ขอมาบ้างเถอะ ขอมาหน่อยนะ
このゲームは
โอ้โหไม่
俺が制す。
เอาหน้า เอาหน้าดันบอลเข้าไปเฉย อย่างงงเลย ไม่สวยเลยครับ เนี่ยมันทำกูหลอนเงี้ย ไอ้เหี้ย แกทำฉันดูแย่ อืม เอาไปก่อนสองแต้ม อืม ไม่ลงหรอก ลงก็เก่งกันมานะ เอา ออกไปดิ
ナイスパス。
เออ มันตบไม่เป็น เห็นปะ อาเซมันตบไม่เป็นเพื่อน จัดการเลย เอามาก็เท่านั้นน่ะ อืม เรียบร้อย โดนลอดดัก ลอดจักรแลเข้าไปก็คือลงแล้วครับ คือการ การแก้
待ちくたびれましたよ。
ไม่ใช่การแก้เกมนะแต่แบบเป็นการที่เขาเรียกว่า
まさか。
ถ้าฝั่งตรงข้ามอ่ะ มันโดนไหม โดนแบบเมื่อกี้คือแบบ เลย์อัพ หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย ลอดแขนก็คือ จุนก็คือไม่ไหวแล้วครับ ไอ้เหี้ยลูก มัวแต่พูดไอ้สัตว์ สติกูไม่อยู่กับเนื้อกับตัวขอกันเล่นเกมแบบจริงจังหน่อยครับผม เอาไว้ ถึงได้ไงวะ ไอ้เหี้ย อย่างงง เฮ้ย ประกบดี ตัวละครกระจอกงอกง่อยขนาดนี้ ประกบไม่ได้อยู่ได้ไงเนี่ย ฮัลโหล บ้าเปล่า
リバウンド桜木。
โอ้ กูจะบ้า อื้อหือ rebound
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
คือตัวละครมันไม่ได้แบบไอ้นี่เลยเว้ยแต่
私のことは。
rebound ไม่โดน พอเหอะไอ้เหี้ยอิคิกามิ
うん、いい感じだ。
คือผมไม่ไหวแล้วคือแบบยังไงผมผมไม่ได้ละอิคิกามิไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะผมน่าจะรุ่งกว่านะ เล่นเซนเตอร์เล่นแบบดีๆอ่ะทุกคนเล่นแบบ เล่นแบบตัวดีๆอ่ะไอ้เหี้ยเล่นทำเหี้ยอะไรเนี่ยตัวเหี้ยเนี่ย
このゲームは俺が制す。
ผมไม่รู้ว่าเขาจะพัฒนามันเก่งขนาดไหนแล้วรู้สึกว่ามันแบบกระจอกงอกง่อยเกินจนแบบผมรับไม่ได้ทุกคน ควรที่จะปรับได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
俺は
เออเอาไปสัตว์
俺の仕事をする。よしよし、
เจอกูไส้เหี้ย
いいぞ。
เฮ้ยโอ้โหมึงส่งดีๆดิมึงบ้าปะเนี่ย
任せてくれ。
<laughs> ส่งให้กูจะเออ เออนั่นแหละอีบาวแค่นั้นน่ะ
この一本じっくり。
ไป สามแต้มยังไงก็ลงผมไม่ลงว่ะ เนี่ยก็คือกูไม่มี skill skill อะไรเลย ไม่ลงไม่ลง ลงได้ไงครับเนี่ย นี่คือแบบไปเร็วที่สุดแล้วอ่ะทุกคน มันแบบจะบ้าตายอ่ะ
まさか。
โอ้โหเทนซ้าย ก็คงเล่นได้หรอมั้งไอ้เหี้ย
何？
แพ้ไปเหอะได้ขนาดเนี้ยนะ
勝負はこうでなくちゃいかん。
เออไอ้เหี้ย
容赦するなよ。
ถ้าจะขนาดนี้ล่ะก็
はっ、来い。
ナイスパス。
เออเห็นไหมมันส่งไม่เป็นซี
打った瞬間にもう入るのを確信してた。
เลอะเทอะนะครับ
優勝。
อืมเป็นไงล่ะไอ้สัตว์เจอกูเข้าไปไอ้เหี้ย
面白い。
ไอ้เหี้ยกูตามบอลไม่ทันจริงนะเอาจริงวะคือผมตามไม่ทันอ่ะ คือถ้าเป็นตัวอื่นมันตามทันไม่อิคิกามิอ่ะ
何？
ถ้ามันเป็นอิคิกามิมันแบบมันตามไม่ทันไง ถึงมึงจะเดินท่าปูก็เหอะ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。ナイスパス。
この一本じっくり。
กูอยู่นี่ครับเพื่อน โอเคก็แพ้ไปครับตามสภาพเอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะไม่พูดมากนะครับผมก็จะไม่ไม่แตะ อิเคกามิอีกต่อไปเลยนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนะเพราะว่า ไม่รอดนะทุกคนคือผมกลับไปเล่นเซนเตอร์ปกติดีกว่านะผมเล่นตัวซ้ำๆนี่แหละไอ้เหี้ยเล่นจนคนดูเบื่อทุกคน เออเอาล่ะ ก็อิเคกามิคงไม่แตะต้องอีกต่อไปเลยครับไม่ไหวจริงๆนะเอาไว้สำหรับ คลิปหน้านะผมผมตอนนี้ผมเดือดมาก เดี๋ยวไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะผมเออก็ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวอะไรแต่ที่แน่ๆคืออิเคกามินี่คือตัดออกไปจาก list รายการเลยนะผมเออ นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม